Here we go.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดแอปเสียเงินใน App Store แบบฟรีๆนะครับผม ใช้ตั้งแต่ iOS เก้า ถึง iOS สิบจุดหนึ่ง ล่าสุดโดยไม่ต้อง jailbreak นะครับผม อันดับแรกนะครับ กดเข้าไปในลิงก์ใน description นะครับผม เปิดผ่าน Safari นะครับผม จากนั้นกดที่ Regular นะครับ คือดาวน์โหลดแบบฟรี กดที่ปุ่มสีเขียวนะครับผม Download Now กดติดตั้งนะครับ เข้ามาในหน้าจอ Home นะครับผม รอมันดาวน์โหลดนะครับผม ไม่นาน จากนั้นนะครับเมื่อคุณโหลดเสร็จนะคุณยังไม่สามารถที่จะเปิดแอปได้เลยนะครับนะครับ เวลาเปิดมานะครับ ก็ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ก็ต้องเข้าไปตั้งค่านะครับผม ทั่วไปเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ การจัดการอุปกรณ์ แล้วก็ไปกดเชื่อถือ developer นะครับผมกดเชื่อแล้วก็เชื่อสีแดงรอบนะครับผม จากนั้นก็เข้าไปในหน้าจอ Home นะครับผม เปิดแอปอีกรอบ สังเกตว่ามันจะเปิดได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็กดเข้าแอป ก็วิธีการที่จะโหลดเกมนะครับ ผมก็มีปุ่ม Search นะครับ ก็ search หาเกมที่ต้องการได้นะครับผม แล้วก็ผมจะเอาเป็น Minecraft แล้วกันนะครับ ผมกดเข้าไปที่แอปนะครับที่เราจะดาวน์โหลด แล้วก็กด Get it free นะครับ ปุ่มสีเขียว มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ คุณจะเห็นความคืบหน้าการดาวน์โหลดนะครับ ผ่านกดที่ Manager ครับด้านล่างก็จะเห็นว่ามันดาวน์โหลดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้ติดตั้งเลยนะครับ ก็คือกดปุ่มติดตั้ง แต่ถ้าเกิดคุณพลาดไปกดยกเลิกอย่างนี้ วิธีที่จะติดตั้งนะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็คือเข้าไปที่ Manager ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Manager อีกรอบนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด install ด้านขวาสีแดงนะครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ จากนั้นก็เข้ามาในหน้าจอ Home นะครับผม Minecraft ก็จะทำการติดตั้งนะครับหรือแอปที่คุณดาวน์โหลดมันก็จะทำการติดตั้งนะครับผม หลังจากที่คุณดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะเปิดแอปได้นะครับผม ใช้วิธีแบบเดิมนะครับผม เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ก็น่าจะหน้าเดิมนี่แหละครับ ก็ทั่วไป แล้วก็การจัดการอุปกรณ์ แล้วก็เข้ามากดเชื่ออีกรอบหนึ่งนะครับผม จากนั้นกดเข้าหน้าจอ Home นะครับผม แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ต้องตัดมาหน้าจอนี้นะครับ เพราะมันเป็นอ่าแอปอ่าแนวนอนครับเกม โอเค ก็ทดสอบไปดูนะครับว่ามันเล่นได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็วิธีที่คุณจะดาวน์โหลดแอปอื่นๆนะครับผมก็ทำเหมือนกันนะครับผม เข้าไปในแอปนะครับผม สมมุติว่าจะโหลด เอ็น บี เอ ก็กด Get it free นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้คุณแบบนี้ แล้วก็จะดูครับว่าดาวน์โหลดถึงไหนแล้วกดที่ Manager แล้วก็ตรง Getting ด้านซ้าย มันก็จะกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลด fail แล้วก็ถ้ามัน fail ก็กดอีกรอบนะครับ ดาวน์โหลดอีกรอบแบบนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าต้องการที่จะลบแอปนะครับผมในตัวโปรแกรมนี้เฉยๆก็ กดนี่ครับ ปุ่มด้านขวานะครับ สีแดงๆ กดติ๊กนะครับ แล้วก็กด delete แล้วก็โอเค แต่มันยังไม่ได้ลบนะครับ ที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับ นี่คือในแอปนะครับ ถ้าใครอยากที่จะลบไว้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็สามารถทำได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ